งานกับข้าว่าเจ้าปล่อยชาวฮั่นที่ถูกทหารจับมาเป็นทาสแล้วก็ยังช่วยคนใกล้ตายคนหนึ่งข้ากำลังจะชมเจ้าทำไมทำเหลวไหลอีก
พี่เขยเจ้าเข้าใจข้าผิดแล้วนะ เขาก็คือคนที่ข้าช่วยเอาไว้เขาอยากจะเป็นมนุษย์ว่าวให้ข้าเล่นเอง
เจ้าอย่าพูดเหลวไหลใครจะยอมให้ตัวเองเป็นว่าวบินขึ้นฟ้าถ้าข้ามาช้าเขาต้องตกลงมาตายแน่
โอ้
ข้าสมัครใจเอง
พี่เขยนี่ฟังสิฟังสิมานี่มานี่เร็วเร็วคุยกับพี่เขยข้าให้รู้เรื่อง
เออ
ไอ้ไพร่คนนี้เห็นอ๋องตำหนักใต้ทำไมไม่คุกเขา
พอเถอะ เจ้าคือคนที่อาจือพากลับมาเลย
ถูกต้อง และข้ายอมเป็นมนุษย์ว่าวเอง เล่นกับองค์หญิง
ทำแบบนี้อันตรายมากถึงเจ้าจะยินยอมแต่อย่าเล่นอีกเลย
ช้าก่อน ข้ามีเรื่องหนึ่ง ต้องการคุยกับท่านเป็นการส่วนตัว
เรื่องอะไรข้าฟังไม่ได้เหรอ
เออเออ
มีเรื่องอะไรกัน
เออเออเออ
ได้ ตามเข้ามา
นี่
มีอะไรพูดมาเลย
ข้ามีของสำคัญ จะมอบให้เจ้านี่ นี่ นี่ นี่
เฮ้ยไม่ต้องคิดฆ่าข้า
พี่เขยจะไม่เป็นไรนะ